และเป็นผู้หญิงคนที่เอาเลือดในหัวอกให้เจ้าได้ดื่มกินคนนี้ ถามใจเธอดูว่า20 ปีที่ผ่านมา เธอได้กราบเท้าพระมารดาคนนี้ถึง20 ครั้งหรืออย่างลูก เธอบอกรักแม่ถึง20 คำไหม เธอตักข้าวให้แม่กินถึง20 คำไหมลูก เธอป้อนน้ำให้แม่ถึง20 แก้วหรือยังลูก แล้วเธอเถียงแม่ได้กี่คำแล้วลูก เธอทำให้แม่ร้องไห้มากี่หนแล้วลูก เธอทำให้แม่ต้องเจ็บปวดหัวใจมากี่ครั้ง แม่เจ็บปวดในวันคลอดเธอมาแล้วครั้งหนึ่งนะลูก จากนี้ต่อไปเลิกมอบความเจ็บปวดให้แม่ซะทีเถอะลูก เจ้านาคเอ้ย กอดแม่สักครั้งเถอะ กอดครั้งนี้กอดแน่นๆ กอดแล้วลองซึมซับความอบอุ่นนี้ไว้ให้ดีนะลูก เวลาคลาแม่จาก จะไม่มีหญิงคนไหน ที่จะกอดลูกได้อบอุ่นอย่างนี้อีกแล้วนะลูก จะไม่มีหญิงคนไหน ที่จะกอดลูกด้วยใจบริสุทธิ์อย่างนี้นะลูก บอกรักแม่ดังๆสักคำสิลูก ผมรักแม่นะครับ ปรบมือให้ลูกนาคครับ